แต่ผมตื่นเช้าขึ้นมาหาแนวความคิดสร้างสรรค์ที่จะช่วยพัฒนาชาติบ้านเมือง ผมต้องทดแทนบุญคุณแผ่นดินของ เกิดตัวเอง ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามุนิโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศและก็พี่น้องชาว เฟซบุ๊ก ทั่วโลก หลายคนก็สงสัยว่าทำไมผมมีแนวความคิด อยากให้แต่ละคนนั้น ใช้รูปนะแล้วก็ใช้ โปรไฟล์ที่แท้จริง ในการทำการสมัครเป็นสมาชิก เฟซบุ๊ก แล้วก็ระบุชื่อจริงนามสกุลจริงหลายคนบอกว่าเรื่องพวกนี้ไม่สมควรที่จะมาบังคับหรือว่าออกกฎหมาย ทุกวันนี้มันมีสื่อมีเพจต่างๆที่มีการเปิดเพจ และก็เปิด เฟซบุ๊ก นะครับออกมาโจมตีฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง และยังไม่พอนะครับยังออกมาโจมตีด่าท้อต่อว่าคนที่เห็นต่าง กลุ่มคนพวกนี้เป็นกลุ่มคนที่ไม่มีความสุจริตตั้งแต่ต้น ดังนั้น รัฐบาลสมควรเป็นอย่างยิ่งที่จะออกกฎหมายควบคุมในเรื่องนี้ นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำหนังสือนะครับโดยการรวบรวมนะฮะบุคคลและบุคลากร ต่างๆที่เห็นด้วย ผมจะยกร่างกฎหมายครับแล้วก็ขอความเห็นนะไปยังสสที่มีแนวความคิดที่เดียวกับผมนี้นะครับ แล้วก็นำกฎหมายตัวนี้เข้าสู่สภา เพราะอะไรครับเพราะว่าการที่เราไม่ควบคุม กำกับดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศบางคนเนี่ยครับหน้าตาไม่ค่อยดีโทษทีนะครับไม่ได้ว่ากีดกันกันผมนี่เปิดไลฟ์สด หน้าตัวสดแล้วก็ใช้โปรไฟล์จริงรูปจริงชื่อจริงนะฮะเพื่อแสดงความจริงใจต่อพี่น้องประชาชน และก็ชาวโลก ไม่โกหกไม่หลอกลวงบางคนเนี่ยครับใช้ชื่อปลอมอย่างเงี้ย และใครก็ตามที่เข้ามาในเฟซผมถ้าหากไม่แสดงชื่อนามสกุลจริงและชื่อปลอมผมลบบท นะฮะแม้เป็นเพื่อนผมนะครับ แม้เพื่อนผม ผมก็จะลบ ลบเลยฮะทำไมต้องลบครับเพราะว่าหนึ่งเราต้องมีความจริงใจ ต่อตนเองและบุคคลอื่นและชาวโลก บางคนเนี่ยนะครับมีเจตนาไม่ดีใช้รูปโปรไฟล์คนอื่นซะหล่อไปหลอกลวงคนอื่นก็มี นะฮะ บางคนนะครับ ใช้ชื่อปลอมนามสกุลปลอมไปหลอกลวงคนอื่น ว่าจำหน่ายสินค้าหน้ากากอนามัย หลอกลวงเอาเงินเขาก็มีนะฮะใครเป็นทนายก็ลงโปรไฟล์ทนายไปเลยส่วนข้าราชการตำรวจนะที่ต้องห้ามไม่ให้ใช้ รูปเครื่องแบบเป็นโปรไฟล์ก็ไม่ต้องลงก็บอกชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับเพราะอะไรครับเราก็จะรู้ว่าคนที่ตำรวจคนที่ทนายคนที่ทหารอัยการภาคษา บางคนใช้นามแฝงเนี่ยถ้าหากไม่จริงใจก็ไม่ควรที่จะเล่น Facebook ไม่ควรที่จะมาใช้สื่อ โซเชียลเน็ตเวิร์กออนไลน์ตรงนี้ นะครับ คนไหนก็ตามนะเพื่อนผมมีห้ามีเกือบ ห้าพัน คนนะครับ และใครติดตามผมแล้วก็มาพูดไม่ดีผมบล็อกเลย นะครับเพราะอะไรครับป้องกัน คนที่มาพูดให้เราเห็นต่างเป็นเรื่องดีแต่มาด่าท้อใช้คำหยาบคายหมักหูควายหมักทนายส้นตีนในพวกนี้ผมบล็อกเลย นะแม้กระทั่งเพื่อนๆผมที่เคยรู้จักผมก็บล็อก ฝากไปยังเพื่อนที่ผมรู้จัก และก็ยังใช้ชื่อ Facebook ปลอมนะครับ คำว่าปลอมหมายความว่าไม่จริงนะฮะ กรุณาเปลี่ยนโปรไฟล์และก็ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริง ถ้ายังคงใช้อยู่ แม้เป็นเพื่อนกันรู้จักกันมายี่สิบปีสามสิบปีก็ช่างผมบล็อก แล้วก็ลบความเป็นเพื่อน เพราะไม่มีความจริงใจกับพี่น้องประชาชน พี่น้องครับ ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนท่านสมบัติสุจรานะครับท่านชมและจดผมอยู่ไม่รู้ท่านมีแนวความคิดเหมือนผมหรือเปล่าท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งนะฮะให้เป็นทนายความ นี่ท่านก็ใช้โปรไฟล์จริงชื่อจริงนี่สมควรยกย่องครับ บุคคลอย่างนี้สมควรยกย่อง ท่านใช้โปรไฟล์ของท่านซึ่งเป็นทนายความนะฮะและท่านก็ยังบอกว่าอดีตที่ผ่านมาท่าน เคยเล่นการเมืองอะไรบ้างทำอะไรบ้างคนก็เข้าติดตาม ก็ให้ความเคารพนับถือแต่บางคนนะครับโปรไฟล์ขึ้นมามีแต่ชื่อชื่อปลอมแล้วก็ด่าท้อรัฐบาลด่าท้อฝ่ายค้านแชร์เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะพวกนี้คือ ผมว่ารัฐบาลสมควรอย่างยิ่งที่จะออกกฎหมายควบคุม นะการแชร์ข้อมูลเกิดจาก การอนุญาต ดังนั้นเจ้าของเครือข่าย Facebook ที่อยู่อเมริกานะครับ ก็สมควร ถ้าหากฟังไลฟ์สดผมอยู่และคนที่อยู่อเมริกาแปลเป็นภาษาอังกฤษ ส่งให้เจ้าของ Facebook ได้รับรู้ ใครก็ตามในโลกนี้สมัครเป็นเครือข่าย Facebook ต้องใช้ชื่อนามสกุลจริง ป้องกันการการเกิดก่อการร้ายอาชญากรรมต่างๆเห็นไหมฮะ หลายครั้งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ โคราชทหารคนหนึ่ง ใช้อาวุธปืน ยิงประชาชนไลฟ์สดนะท้าทายอย่างเงี้ย Facebook ก็ต้องมี การดูแลกำกับในแต่ละประเทศ ถ้าหากเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ต้องบล็อกทันทีเลย ไม่มีการเผยแพร่อย่างนี้ แล้วก็มอบอำนาจให้ตัวแทนแต่ละประเทศเนี่ย ดำเนินการตัดหรือบล็อกสัญญาณหรือการใช้ทันที อันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมาก อะไรก็ตามนะฮะมีการเผยแพร่ ภาพ นาลามกอนาจาร ใน Facebook บล็อกเลยครับ นะต้องจัดการ รัฐบาลต้องมีมาตรการในการกำกับดูแลในเรื่องนี้ถ้าหากปล่อยไปนะครับพี่น้องประชาชนครับ มันก็ทำให้มีการเสพสื่อที่ไม่เป็นจริง สื่อที่ไม่ถูกต้อง คนที่ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงโปรไฟล์จริงนั้นถือว่าเป็นคนที่ มีความซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริต แต่คนที่ใช้ชื่อปลอม นะฮะนามสกุลจริงหรือ ชื่อจริงนะฮะนามสกุลปลอม หรือ นามสกุลจริงชื่อปลอมพวกนี้ เจตนาไม่ดีทั้งนั้น เราต้องเปิดเผยครับ เราทำอะไรต้องชัดแจ้งชัดเจน เราทำผิดก็คือยอมรับผิด ถูกก็คือถูก ดังนั้นก็ทำให้สังคมมันน่าอยู่ และก็ ดีขึ้น พี่น้องครับตื่นเช้าขึ้นมาก็กินน้ำมะนาวนะครับ เช้าเย็นนะครับกินน้ำมะนาวออกกำลังกายช่วงนี้โควิด สิบเก้า นะฮะเราก็ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้อยู่ให้รอดบางคนติดหรูบางคนเนี่ยครับจิตอกุศลนะบางคนเนี่ย ไม่เคยคิด ในการที่จะช่วยเหลือชาติบ้านเมืองแต่ผมตื่นเช้าขึ้นมาหาแนวความคิดสร้างสรรค์ที่จะช่วยพัฒนาชาติบ้านเมือง ผมต้องทดแทนบุญคุณแผ่นดินของ เกิดตัวเอง เราเกิดในผืนแผ่นดินไทย เราเป็นคนที่ มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนา คือผมเนี่ยบอกเลยว่าเห็นด้วยนะครับหลายคนบอกว่าที่ เปิดต้องใช้ชื่อจริง โอ้นี่ดีนะครับที่เมืองจีนให้มีการรับรองเพื่อนจริงและชื่อจริงมีการตรวจสอบก่อนอนุญาตครับโอ้ขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลนะครับ เป็นเรื่องดีนะครับท่านนะก็ประเทศไทยควรเอาตัวอย่างนะครับ ผมก็ทำหนังสือถึง รัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องนี้ เบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวเย็นนี้จะพิมพ์หนังสือแล้วส่งหนังสือถึงท่าน แล้วก็ถึงท่านประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยเพราะมีข่าวมากมายครับมีการโจมตีรัฐบาล และก็มีการใช้สื่อแอบอ้างเป็นคนของรัฐบาลโจมตีฝ่ายค้านมันมีนะครับ ดังนั้นเราต้องจัดการ นะก็จะเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนนะครับควรปฏิบัติตาม ถ้าหากใครนะครับในเป็นเพื่อนผม และก็ใช้ชื่อปลอมนามสกุลปลอม และก็พวกที่ขายของไม่เปิดตัวตนที่แท้จริงกรุณายกเลิกเป็นเพื่อนผมนะครับ บล็อกผมก็ได้ ก่อนที่ผมจะบล็อกพวกคุณนะครับ กรุณานะครับวิงวอนนะครับเราเป็นเพื่อนกันต้อง รักศรัทธาต่อกันดังนั้นก็สมควรที่จะใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงใช้โปรไฟล์จริง คุณไม่หล่อก็ต้องยอมรับนะคุณไม่สวยก็ต้องยอมรับอย่างผมไม่หล่อไม่สวยผมก็ยอมรับตื่นเช้าขึ้นมาหน้าดำคล้ำเครียดนะตากแดดเรามีความเชื่อว่าการออกกำลังกายทำให้ป้องกันเชื้อ ไวรัสโควิด สิบเก้า เราก็ออกกำลังกาย เช้าเย็นน้ำหนักจากที่หนักแปดสิบตัวนี้ลดลงเรื่อยๆ เหลือเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมฮะเราออกกำลังกายกินอาหารก็กินน้อยๆกินง่ายๆ หลายคนที่เป็นเพื่อนผมนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับผมลบแล้วก็บล็อกทันทีแม้เป็นเพื่อนกันมายี่สิบปีรู้จักกันก็บล็อก เพราะคุณไม่มีความจริงใจต่อพี่น้องประชาชนคุณขาดความจริงใจ กับ สาธารณะดังนั้นถ้าฟังผมอยู่ ก็ฝากนะครับพี่น้องคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์กันออกไปผมมั่นใจได้เกินว่าพี่น้องจะเห็นด้วยกับผม คนที่สุจริตและก็เที่ยงธรรมเที่ยงตรงมีเยอะแยะ คนที่มีจิตตกต่ำแล้วก็จิตไม่ดีเนี่ยส่วนน้อยนะครับพวกนี้จะอีแอบเข้ามาในรูปแบบของ Facebook หลายคนก็เปิดเฟซขึ้นมามาโจมตีมาด่าผมเฉพาะผมก็ด่าไปนิดหน่อยเดี๋ยวเอาค้อนทุบปากแล้วก็บล็อกนะครับ ผมเป็นคนตรงๆฮะบางคนบอกว่าจะมาเป่าสมองผมอย่างนี้มาดิ ปืนในบ้านมันห้ากระบอกถ้ากูพลาดเมื่อไหร่หัวซะแน่นอนผมก็ตรงๆอย่างเงี้ยนะครับเราพร้อม คนพวกนี้เราไม่ควรไปเสวนาด้วยพี่น้องประชาชนครับ เราเสวนาไปก็ไร้ประโยชน์ใครเห็นต่างแล้วก็ เป็นคนกรณีไม่ดีแล้วก็บล็อกเลย นะแล้วก็ลบเพื่อนไปเลย นะอย่าไปให้เขาเนี่ยมาแสดงความเห็นในพื้นที่ Facebook ของเรา เราอยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้อยู่ให้รอดแล้วก็ต้องอยู่ให้ประชาชน เห็นตัวเราตัวตนที่แท้จริงเป็นคนยังไงนิสัยอย่างไรเขาเห็นเลยครับใครอยากคบเราก็คบ ใครไม่อยากคบก็ไม่เป็นไรเราไม่ไปแสวงหาคบใครแต่เราก็ไม่รังเกียจใครประชาชนคนไทยทั้งประเทศคือเพื่อนของผม ถึงแม้เขาจะเกลียดผมยังไงก็ตามถ้าหากผมมีโอกาสช่วยเหลือผมก็ช่วย ช่วยทุกเรื่องนะครับนะฮะบางคนไม่มีเงินค่าลงค่ารถมาหาผมผมก็จ่าย หรือคนที่เดือดร้อนปัญหาหลายนะครับเยอะมากนะครับส่งข้อความมาปรึกษาผมเยอะแยะนะครับ นะฮะผมให้คำแนะนำ เคสหนึ่งเกิดที่กาญจนบุรี ตะกรวดตำรวจเนี่ยนะครับจะไปจับเขาเขามีเขามีอาชีพนะครับขายของนะครับขายสินค้าขนส่งสินค้า นะครับ แล้วก็เขาขับรถ เขาอาชีพคือถามว่ารับจ้างทั่วไปนะครับ นะก็คือบรรทุกสิ่งของ ตัดกิ่งไม้อะไรเขาทำอย่างนั้น ขับรถผ่านด่าน จะไปเจอมีดดาบนะฮะมีดที่ใช้ตัด ไม้ จะจับเขา พี่ชายเขาโทรหาผมว่าท่านทนายครับตอนนี้ตำรวจกักตัวไว้จะแจ้งจับข้อหาว่าพกพาอาวุธ บอกว่าบอกตำรวจเตะก้านคอตำรวจสลบคาตีนเลย มันชื่ออะไร นะอยู่กาญจนบุรีด่านไหนบอกว่าทนายบุญถาวรบอก เรามี มีดเนี่ย ซึ่งใช้เป็นเครื่องมือในการตัดต้นไม้ตัดกิ่งไม้รับจ้างเนี่ยและเราไม่ได้เอาออกไม่เอาลงจากรถ อยู่ใต้เบาะรถไม่ใช่อาวุธ เพราะว่าไม่พร้อมใช้งาน เราเอาใช้งานอะไรครับใช้งานตัดต้นไม้ ถ้าตำรวจคนไหนคนนั้นมันชื่อยศอะไร บอกมานะถ้ามันทำบันทึกจับกุมนะเดี๋ยวพี่จะฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดมันเลย สุดท้ายครับ ก็ผ่านพ้นไปเวลาสี่ทุ่ม ผมบอกว่าส่งใบบันทึกจับกุมมานะถ้ามันจับกุมเดี๋ยวผมไปว่าความให้ สุดท้ายครับเมื่อเช้าวานนี้ครับ น้องคนที่เจ้าของเรื่องก็โทรมาหาผมมาขอบคุณ บอกว่าตำรวจตรวจโน่นโน่นนี่ตรวจฉี่ นะเอาฉี่เขาไปตรวจ นะครับตรวจร่างกายเขาว่ามีสิ่งเสพติดไหม คุณใช้หลักการอะไรไปตรวจฉี่เขาตำรวจผมถามแค่นี้ คุณใช้บทบัญญัติในมาตราไหน เมื่อเขามีพฤติกรรม ไม่มียาเสพติด คุณบังคับเอาฉี่เขาไปตรวจแล้วปรากฏว่าผลการตรวจฉี่เขาเนี่ยไม่มีสารเสพติด เห็นไหมครับ ไม่มีสารเสพติด นี่แหละครับพี่น้องประชาชนครับ เมื่อเขาไม่มีสารเสพติดแล้วคุณเนี่ยไปล่วงละเมิดสิทธิของเขา จริงๆนะผิดด้วยกัน นะผิดเลยนะครับ หนึ่งห้าเจ็ดเลยนะเรื่องนี้ คุณใช้สิทธิ์อะไร กักเขาไว้ตั้งสองสามชั่วโมงสุดท้ายทำอะไรเขาไม่ได้ ปล่อยตัวเขาครับ แล้วก็โทรมาหาผมนะฮะเขาก็เป็นนักรบด่านเถื่อนนี่แหละครับ บอกว่าปรึกษาเกรงใจบุญถาวรไม่ต้องเกรงใจครับดึกดื่นขนาดไหนผมมาผมก็รับ ผมให้คำแนะนำพี่น้องประชาชนอย่างถูกต้องไอ้พวกตะกรวดไอ้พวกตำรวจเร็วๆเนี่ยนะฮะอย่าให้มันมีที่อยู่หรือที่ยืนในสังคม ใช้เวลาสามชั่วโมงกับมีดดาบเล่มเดียว รถเขาก็ถูกต้อง ต่อทะเบียนไม่ได้ผิดพรบจราจรทางบก จะไปจับเขาอะไรมีดดาบมีดดาบไว้สำหรับฟัน ต้นไม้กิ่งไม้เขามีอาชีพ ตัดแต่งกิ่งไม้ รับจ้างทั่วไป มึงจะให้เขาเอามือไปตัดเหรอไอ้ส้นตีนไอ้ตำรวจเหี้ย นะครับผมด่าเลยนะฮะ เขาต้องใช้มีดตัดสิใช้เลื่อยใช้ค้อน เขาไม่ได้นำพวกนี้ไปฆ่าไปฟันใครเขาเอาไว้ในรถ นะแล้วจะผิด ประมวลกฎหมายอาญา พกพาอาวุธได้ยังไง นะครับมันไม่เข้ามันต้องดูเจตนาที่ใช้ นั่นนะพี่น้องประชาชนครับนั่นคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็ฝากน้องประชาชนโทรมาหาผมทาง Messenger นะครับคนต้องชื่อชื่อจริงนะครับปรึกษาผมทีผมต่อไปนี้ต้องชื่อจริงนามสกุลจริงชื่อปลอมนามสกุลไม่จริงหรือไม่มีตัวตนเนี่ยผมจะไม่ให้คำปรึกษาต้องบอกไว้ก่อนนะครับ นะบอกไว้ก่อนผมบล็อกเลยโทรมาก็ตัดสายทิ้งเพราะคุณต้องสุจริตใจจะปรึกษาผมเพราะปรึกษาฟรี พี่น้องครับนั่นคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงตำรวจที่เป็นคนดีก็จะโกรธเกลียดผม ตำรวจเลวมันเกลียดผมอยู่แล้วเหตุการณ์เกิดที่กาญจนบุรีตำรวจฟังผมอยู่นะครับอย่าไปทำกับเขา ชาวบ้านรับจ้างตัดต้นไม้ได้กี่บาท ชาวบ้านมาก่อสร้างให้ผมเนี่ย นะผมไปร่วมเหมาก่อสร้างรายวันสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยผมให้ ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำ มือแตกผมก็มือแตกแก้งงแก้งานนะครับกว่าเขาจะได้เงินเจอดงเจอด่านไปนะครับไปขูดรีดเขาเนี่ยมันถือว่ามันเลวทรามนะครับอย่าไปทำ เราต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อชีวิต ตนเองและสังคมพี่น้องครับก็เป็นเรื่องที่ออกมาพูดมาคุยในประเด็นคือให้พี่น้องประชาชนคนที่สมัครเป็นสมาชิก Facebook ต้องใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงรูปจริง สำหรับคนที่ไม่ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงรูปจริงและก็ออกมาแสดงความเห็นในกรณีต่อว่ารัฐบาลหรือด่าทอคนอื่นผมจะบล็อก และถ้าหากดีที่สุดนะครับอย่าให้ผมบล็อกเลยครับช่วยกรุณาเลิกเป็นเพื่อนผมซะนะฮะผมไม่ต้องการเป็นเพื่อนคุณเพราะคุณไม่มีความจริงใจกับประชาชน และไม่มีความจริงใจกับตนเองถ้าคุณจริงใจคุณต้องเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง พี่ครับพี่น้องครับนั่นคือข้อเท็จจริงที่ผมจะนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขกฎหมายเพื่อพี่น้องประชาชนและชาวโลก พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติสวัสดีครับ